สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงความรักเนาะของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนะคะ เป็นการดูแบบภาพรวม ไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเป็นพิเศษนะคะ รับเอาแต่เรื่องราวดีๆสิ่งดีๆไว้ก็พอ อะไรที่ฟังแล้วไม่สบายใจ อะไรที่ฟังแล้วไม่เข้าหู ก็ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่ากันนะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะสำหรับความรักของชาวราศีธนูในในครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะคะ แนะนำนะคะ รบกวนแอดไลน์ ไอ ดี ที่มีให้ไว้ใต้คลิป แล้วก็คลิกลิงก์ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ เป็น เป็น ไลน์ ไอ ดี ของเมย์นั่นแหละ เป็นไลน์ส่วนตัวนะคะ คุยกับเมย์โดยตรงนะ นัดคิวนัดเวลากันก่อนเนาะ โอเค เริ่มเลยสำหรับความรักของชาวราศีธนู ไพ่นี้ดีดออกมาเลยนะคะ เมย์ขออนุญาตหยิบเลย แล้วเมย์รู้สึกว่ามันเป็นไพ่ที่ใช่ก็หยิบเลยเนาะ Blessed and bless นะคะ bless นะคะคำนี้ คุณจะได้รับความโชคดีนะคะ เหมือนคุณจะได้รับพรในเรื่องของความรัก สอง สอง เลขคู่ บางคนคุณอาจจะได้เจอเนื้อ มีโอกาสจะได้เจอเนื้อคู่ เจอคู่ครองที่ดีด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ถ้าคุณโสดอยู่นะ จังหวะดีๆกำลังเข้ามา แต่ว่ามันเป็นภาพรวมนะ คงไม่ได้ตรงกับทุกท่านนะคะ โอเค อีกหนึ่งใบ ของชาวราศีธนู Horse Spirit Freedom is your นะคะ อิสระเป็นของคุณ ก็คือเป็นไพ่ของชาวราศีธนูนั่นแหละ เพราะคุณเป็นครึ่งคนครึ่งม้าเนาะ คุณรักอิสระอยู่แล้ว คุณชอบอิสระอยู่แล้ว บางคนคุณอาจจะมีคนหลายๆคนเข้ามาให้คุณเลือกเลขคู่นะคะ เลขเบิ้ลขึ้นมาสองเลขแล้วนะ รู้สึกว่าจะต้องมีอะไรพิเศษพิเศษในคลิปของราศีธนู ในครึ่งเดือนหลังนี้แน่นอนนะคะ จะเป็นช่วงเวลาสำคัญของการตัดสินใจ หรืออาจจะเป็นสัญญาณในบางสิ่งบางอย่างที่ไพ่หรือจักรวาลอยากจะบอกคุณว่าอิสระเป็นของคุณนะ จะเลือกใครจะทำอะไร ทำได้เลย เพราะว่าคุณเองมีอิสระในตัวเอง มี มีอิสระในการตัดสินใจ ถ้าในอดีตที่ ที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าคุณติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างแล้วรู้สึกไม่มีอิสระนะคะ เดือนครึ่งเดือนหลังนี้คุณจะได้เป็นตัวเองแบบเต็มที่และได้รับอิสระนั้นอย่างเต็มที่นะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ เขาจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ใช้แบรนด์โฆษณาของเขานะ อ่ะ oops นี่ Codependency addictions are affecting your your romantic life นะคะ แล้วมันรู้สึกว่ามันมีไป เนี่ย กลับหัวขึ้นมา มันรู้สึกว่าไม่อยากหยิบอะ เราไม่คิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรกับชาวราศีธนูนะ ถ้าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของคุณ มันเหมือนในอดีตที่ผ่านมา มันมีในเรื่องของการติด ติดลูปในเรื่องของความคิดนะคะ ติดอยู่กับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เพราะมันมี addiction มันมีการเสพติดอยู่ บางคนเสพติดกันอยู่คนเดียว เสพติดกับความรักที่มัน มัน toxic มานะคะ ไพ่บอกว่า Keep an open mind, your soulmate may differ from your usual type and expectation คุณอาจจะได้เจอคนที่คุณเองรู้สึกว่าไม่ได้คาดคิดคาดฝัน แล้วเขาอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็ได้นะ สำหรับชาวราศีธนู โอเค ต่อไปขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธนูค่ะ ขยับขึ้นอีกนิดนึง โอเค ขออนุญาตดูพลังงานของชาวราศีธนูในช่วงครึ่งเดือนหลังเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ Knight of Swords อิสระเต็มที่นะคะ พร้อมวิ่ง พร้อมลุย พร้อมชน ไม่รู้ว่าจะไปชนกับใคร ไม่รู้ว่าจะไปลุยกับใครนะ ชาวราศีธนู High Priestess เป็นช่วงที่คุณเองจะใช้จิตวิญญาณตัวเองในการนำทาง จะใช้สัญชาตญาณตัวเองในการนำทางค่อนข้างพอสมควรนะคะ เอ่อ Page of Swords มีการไม่ไว้ใจใครหรือเปล่า มีการแอบส่องใครหรือเปล่า หรือมีใครสักคนหนึ่งรู้สึกว่าไม่ไว้ใจคุณหรือมาส่องคุณก็ได้ แต่ไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นพลังงานของคุณซะมากกว่านะคะ เหมือนคุณเองอาจจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆที่คิดอยากจะคิดอยากจะทำอยากจะเริ่มมือทำ <laughs> ไม่ใช่สิ อยากจะลงมือทำ อยากจะเริ่มต้นทำนะคะ เอ่อ เมย์มองว่าเป็นอาจจะเป็นไอเดียใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับความรักก็ได้ แต่เมย์มองว่าถ้าในเรื่องของความรักอาจจะเป็นคนใหม่ๆที่เข้ามานะคะ แล้วคุณเองพร้อมอย่างเต็มที่ในการเปิดใจให้ได้ให้กับให้กับตัวคุณเองนะ เอ่อ ครึ่งเดือนหลังนี้จะมีพลังงานของคนที่ดื้อนะคะ อาจจะเป็นคุณนะคะ สิบเหรียญ มีโอกาสที่คุณจะได้รับโชคดีในเรื่องของความรัก โชคดีในเรื่องของการเงินด้วยนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ความรักดี ถ้าคุณอยากจะเริ่มต้น คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่อาจจะพัฒนาไปได้ยืนยาวในอนาคตถึงขั้นเป็นครอบครัวนะ เมย์มองว่าหลักๆแล้วตอนนี้ที่คุณสนใจอ่ะ ด้วยความที่มันเป็นไพ่ธาตุดินเนาะ หลักๆคุณสนใจเรื่องของเงินมากกว่า อาจจะไม่ใช่เรื่องของความรัก สนใจเรื่องของเงิน งานเงิน งานเงิน เงินเป็นก้อนนะคะ อะไรที่มันมั่นคง ถ้าเป็นเรื่องของความรัก เมย์มองว่าก็อยากได้ความรักที่มันมั่นคงแหละ หรือว่ามันเป็นครอบครัว อยากได้คนที่มั่นคงแล้ว อยากได้คนที่ดูแลคุณได้ อยากได้คนที่ support คุณได้นะ ไพ่มันขึ้นมาลักษณะนี้ ขอขยาย Knight of Swords ค่ะ วิ่งไปไหน วิ่งไปสู้กับโชคชะตา <laughs> ขยายเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะ วิ่งไปสู้กับโชคชะตา มันถึงเวลาที่คุณเองรู้สึกว่าคุณจะต้องดีดตัวเอง จะต้องพัฒนาตัวเอง ถ้าอยากมีแฟน อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองจะรู้สึกว่า ต้องเอาตัวเองออกไปข้างนอก ต้องเอาตัวเองไปเจอคนอื่น ต้องเอาตัวเองได้ไปหาโอกาสตัวเองใหม่ๆนะคะ ให้ตัวเองได้ ได้ไปเจออะไรดีๆนะ แล้วก็คุณมีโอกาสจะได้เจอคนดีๆ จากการที่คุณเองให้โอกาสตัวเองด้วย High Priestess กับไพ่สองดาบ แต่ในใจคุณยังมีความว้าวุ่น ยังมีความไม่มั่นใจว่าจริงๆแล้วฉันต้องการความรักจริงๆหรือเปล่า ฉันต้องการคนคนนี้จริงๆไหม ฉันพร้อมที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งแล้วหรือเปล่านะคะ นี่คือพลังงานของคุณ Page of Swords กับ Strength บางคนคุณยังยึดอีโก้ของตัวเองเป็นหลักนะ ยึดความสบายอกสบายใจของตัวเองเป็นหลักนะคะ อยู่แบบนี้ก็ดี อยู่แบบนี้ก็สบายใจดี ไม่ได้อยากที่จะให้สถานะกับใคร หรือว่าถ้าอยากจะมีใครสักคนหนึ่งจริงๆ ก็อยากจะให้มันเป็นคนที่ดี บางคนคุณอาจจะชอบคนไกล อยู่ไกล หรือมีโอกาสจะได้เจอคนที่อยู่ไกลกันนะคะ ก็ได้นะ เป็นความรักที่ โดยเฉพาะกับคนไกล เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าความสัมพันธ์ของคุณเป็นความสัมพันธ์ที่คุยกับคนไกลอยู่นะคะ หรือมีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง มีโอกาสที่คุณจะได้พัฒนากับเขาแบบจริงจังแบบเป็นครอบครัว บางคนอาจจะกำลังจะได้เจอกันเร็วๆนี้ เพราะมีไพ่เรื่องของการเดินทางอยู่นะคะ เขาอาจจะคิดเรื่องของการเดินทางมาหาคุณ หรือคุณเองอาจจะคิดในเรื่องของการเดินทางไปหาเขาก็ได้นะ ขยายสิบเหรียญกับไพ่ Judgment ความสบายอกสบายใจนะ บางคนคุณอาจจะได้เจอคนที่เงินดี คนรวย <laughs> ครอบครัวเขารวย เขาเองก็อาจจะรวยด้วยเหมือนกัน แต่บอกก่อนว่า อ่า อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะคะ บางคนคุณอาจจะรู้สึกสบายอกสบายใจเรื่องของการเงินมากกว่า คือไพ่มันไม่ได้ขึ้นถึงความรักเลยนะ ไม่ได้เน้นความรักเลย <laughs> สำหรับชาวราศีธนู ถึงแม้คุณมีคนคุยอยู่ คุณมีคนรักอยู่ หรือโสดอยู่หลักๆ แม้ว่าคุณมุ่งหน้าไปหาเงินมากกว่านะ โอเคนะ ใต้สำรับก็เป็นไพ่ The Chariot ลุยเองนะคะ ลุยเดี่ยวเลยสำหรับชาวราศีธนูในช่วงเดือนนี้ เลยรู้สึกว่าคุณจะมี passion กับอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นพิเศษนะ แล้วคุณจะลุยกับตัวเองแบบเต็มที่ บางคนอาจจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่นะคะ เออ เหมือนไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความรักเลยนะ ชาวราศีธนู อะ ในกรณีที่คุณมีคู่ขานะคะ หรือว่าคนที่ไม่ใช่คู่ขาสิ คู่คู่ขาไม่ได้ <laughs> คนที่มีคู่ครองคู่รักนะคะ บางคนอาจจะเป็นแค่คู่ขาก็ได้ อันนี้แล้วแต่นะคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูคะ เขาคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวราศีธนูคะ Eight of Wands ถ้าไม่ได้คุยกันเขาจะติดต่อคุณมาเร็วๆนี้นะคะ เร็วที่สุด แปด ชั่วโมง แปด นาที แปด วันนะคะ แต่ไม่เกิน สอง เดือนนะคะ สอง เหรียญ แต่ก็ชั่งใจอยู่ มาดีไม่มาดี ทักดีไม่ทักดีนะคะ คุณจะตอบเขาไหมนะคะ ไพ่สิบไม้เท้าเขาอยากจะคุยกับคุณมากๆ อยากจะคุยกับคุณจะแย่อยู่แล้ว <laughs> อึดอัดแล้วนะคะ Strength แต่ก็ยังมีอีโก้อยู่ เขาอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์นะ อืม สามถ้วย คิดถึงคุณน่ะ คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่มีร่วมกัน คิดถึงช่วงเวลาดีๆที่ได้ ได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่เมย์มองว่ายังไงก็มานะคะ ถ้าเป็นคน ถ้าในสถานะที่เป็นคนคุยแล้วเขาไม่ได้คุยกับคุณสักพักหนึ่งเดี๋ยวก็มานะคะ แต่ว่า เอ่อ อาจจะมีความไม่มั่นใจอยู่นะว่า อืม ควรมาดีไหม หรือปล่อยไปเลย หรือหายไปเลยนะคะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่ เมย์มองว่าคุณน่าจะทะเลาะกันหรือมีปัญหากัน แล้วคู่ของคุณน่ะเขาอยากจะเคลียร์กับคุณมากๆเลยนะคะ รอ เอ่อ จะพูดยังไงดี รอข้อความจากเขาแล้วกัน เมย์มองว่ายังไงเขาก็น่าจะทักมานะคะ เร็วๆนี้ ขยายไพ่แปดไม้เท้า เจ็ดไม้เท้า <chuckles> บางคนคุณบล็อกเขา คุณไม่ยอมคุยกับเขานะคะ นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่เขาเองรู้สึกไม่มั่นใจกับการที่จะทักคุณมา บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าทักมาแล้วคุณเอง จะ จะตอบรับเขาหรือเปล่า จะรับรักเขาไหมเนี่ย จะกลับไปเป็นแฟนเขาหรือเปล่า จะกลับไปรักเขาหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เขาไม่มั่นใจ คือคนคนนี้เขาแค่ไม่มั่นใจว่าคุณเองยังต้องการเขาอยู่ไหม แต่เขาเองยังต้องการคุณอยู่เสมอ นะ สิบไม้เท้า ขยายสิบไม้เท้าค่ะ Six of Wands เมย์มองว่าเขาอยากที่จะก้าวผ่านช่วงเวลาของความอึดอัด ช่วงเวลาของการไม่คุยกัน เขามีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่อยากจะคุยกับคุณมากเนี่ย เหมือนเขาแบกไว้อะ ถือไว้หลายๆครั้ง หรือถือไว้หลายๆอย่าง แต่ไม่กล้าทักหา ไม่กล้าเข้าหา เพราะกลัวคุณเองไม่คุยกับเขาอะ บางคนไม่รู้ว่าคุณไปพูดอะไรแรงๆกับเขาหรือเปล่า ชาวราศีธนู อ่ะ ขออนุญาตขยาย The Strength เมย์รู้สึกว่าสมองกับหัวใจเขาอะทำงานคนละอย่างนะ เนี่ย ไพ่ The Star ขึ้นมา สมองเขาบอกว่าไม่ต้องทักไปหรอก ปล่อยเขาไปเถอะนะคะ แต่หัวใจเขาคิดถึงคุณ อยากทักหาคุณ อยากคุยกับคุณนะ แต่สมองเขาบอกว่าไม่ต้องไม่ต้องนะคะ <chuckles> อ่ะ สามถ้วย ขออนุญาตขยายสามถ้วยค่ะ สามไม้เท้า บางคนน่าจะอยู่ไกลกันน่ะ เขารอโอกาสจังหวะเวลาในการมาใช้เวลาร่วมกันกับคุณนะคะ บางคนมีโอกาสที่เขาเองอาจจะเดินทางเข้ามาอยู่ใกล้ๆคุณ หรือว่าเข้ามาเยี่ยมเยือนนะคะ ในจังหวัดหรือในประเทศที่คุณอยู่นะคะ แล้วมีโอกาสจะได้เจอกันนะ มีโอกาสจะได้ไปปาร์ตี้ร่วมกันนะคะ หรือว่าได้ ได้ไปดินเนอร์ด้วยกันก็ได้ เขาอาจจะชวนคุณไปกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ เตรียมตัวรับ action จากเขาให้ดีนะคะ เขาน่าจะอึดอัดจนทนไม่ไหวแล้วล่ะนะคะ ใต้สำรับห้าดาบ แต่ยังตีกับตัวเองอยู่เลยนะคะ อ่ะ แล้วแต่เขาแล้วกันนะ สำหรับคนคนนั้นของชาวราศีธนูนะคะ โอเค มาดูกันว่าเขาเองอยากจะบอกอะไรกับคุณ Forgive me ให้อภัยเขาเถอะนะ ให้โอกาสเขาเถอะ ให้อภัยเขาเถอะนะคะ ขยาย ไหนดูซิ I am sorry เขาขอโทษ Forgive me ให้อภัยได้ไหม ให้อภัยเขาได้หรือเปล่านะคะ อือฮึฮึ อะไรเนาะ <coughs> สิ Please don't leave me อย่าทิ้งเขาไปเลยนะคะ ขออภัยในเรื่องของเสียงรบกวนด้วย มันเลี่ยงไม่ได้ เพราะว่าอยู่ติดถนนนะคะ ก็ เอ่อ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาแบบยุ่ง <laughs> จะพูดยังไงดี เอ่อ เสียงรบกวนอาจจะเยอะพอสมควรเนาะ อันนี้ขออภัยด้วยนะคะ เขาไม่อยากจะเสียคุณไป อย่าทิ้งเขาไปสิ บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณเองกำลังจะทิ้งเขาไปก็ได้ เพราะตัวคุณเองกำลังปลดปล่อยให้ตัวเองอิสระ ปล่อยปล่อยให้ตัวเองได้เลือกเต็มที่ ได้ใช้อิสระของตัวเองอย่างเต็มที่นะ นี่คือสิ่งที่เขารู้สึกนะ เขากลัวที่จะเสียคุณไปนั่นแหละ Can we be together again เหมือนคนเก่าเลยอะนะ เหมือนคนเก่าเลยอะ กลับมารักเขาได้ไหม กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่านะคะ เขาขอโทษ อะไรอย่างเงี้ย I have someone บางคนเขาอาจจะมีใครอีกคนหนึ่งอยู่ที่เขาเองอาจจะยังเคลียร์ไม่ได้หรือเคลียร์ไม่จบนะคะ หรือว่าอาจจะยังรอเวลาในการเคลียร์นะคะ แต่เขาไม่อยากเสียคุณไป แล้วก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วนะ ชาวราศีธนูว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหม หรือว่าคุณเองอาจจะปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระอย่างเต็มที่ อันนี้การตัดสินใจอยู่ที่คุณ คุณมีอำนาจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการตัดสินใจนะคะ โอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูในเรื่องของความรักคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีธนูในเรื่องของความรัก The only thing that is real is love. Shift your focus back to love นะคะ ก็ปรับโฟกัสของตัวเองกลับไปในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะกลับไปในหาสิ่งที่คุณรัก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นความสัมพันธ์หรือเป็นคนรักเสมอไป กลับไปหาสิ่งที่คุณรัก กลับไปหาสิ่งที่คุณเองมี passion แล้วเริ่มต้นทำมันหรือลงมือทำมันนะคะ อย่างเต็มที่ดีกว่าเนาะ เพราะสิ่งที่เป็นความจริงคือความรักนะคะ อาจจะความเมตตาก็ได้นะ อยู่ด้วยกันแบบเมตตานะคะ อย่าว่าสมมติถ้าคุณอยากจะ เอ่อ ให้โอกาสเขาเวลาเขาทักมาคุยกันด้วยความเมตตานะคะ คุยกันด้วยความเห็นอกเห็นใจ คุยกันด้วยความรักดีกว่าเนาะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วค่ะ สำหรับชาวราศีธนู อ่า ก็ขอให้ชาวราศีธนู <laughs> พูดอะไร ชาวราศีธนูทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ หรือคลิกลิงก์นะคะ ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย